บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวัน นะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยภารกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์รับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่เจ็ดเดือนกรกฎาคม ในหัวข้อเรื่อง สติปัญญาที่เราต้องการ และพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ ก็ปรากฏในพระธรรม สุภาษิตบทที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่เก้านะครับ พระธรรมสุภาษิตบทที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่เก้า ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและก็เนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า สุภาษิตของซาโลมอน พระราชาแห่งอิสราเอลโอรสของดาวิด ทรงพระราชนิพนธ์ไว้ เพื่อให้บรรลุปัญญาและมีวินัยเข้าใจถ้อยคำแห่งความรอบรู้ รับคำสั่งสอนในเรื่องการกระทำที่ฉลาด ในเรื่องความชอบธรรม ความยุติธรรม และความเที่ยงธรรม เพื่อให้ความหยั่งรู้แก่คนเขลา ให้ความรู้และความเฉลียวฉลาดแก่คนหนุ่ม ทั้งปราชญ์จะได้ยินและเพิ่มพูนการเรียนรู้ และคนที่มีความเข้าใจ จะได้ความช่ำชอง เพื่อให้เข้าใจสุภาษิตและอุปมาทั้งถ้อยคำของปราชญ์และปริศนาของเขา ความยำเกรงพระเจ้าเป็นบ่อเกิดของความรู้ คนโง่ย่อมดูหมิ่นปัญญาและคำสั่งสอน บุตรชายของเราเอ๋ย จงฟังคำเตือนของพ่อเจ้า และอย่าทิ้งคำสั่งสอนของแม่เจ้า เพราะทั้งสองนั้นเป็นมงคลงาม สวมศีรษะของเจ้า เป็นจี้ห้อยคอของเจ้า คุณผู้ฟังครับเอเลนได้เปิดตู้จดหมายแล้วก็พบซองขนาดใหญ่ โดยระบุที่อยู่ของเพื่อนรักเธอ ซึ่งเป็นผู้ส่ง วันก่อนเธอได้แบ่งปันความทุกข์ที่คล้ายกันกับเพื่อนคนนี้ เธอแกะห่อนั้นด้วยความสงสัย และก็พบสร้อยคอลูกปัดหลากสีร้อยด้วยเชือกกระสอบธรรมดา การ์ดที่แนบมาก็มีคำขวัญของบริษัทว่า อ่านแบบรหัสมอส และคำที่ถอดรหัสเป็นข้อความหลักแหลมที่ซ่อนไว้ในสร้อยคอว่า จงแสวงหาทางของพระเจ้า เอเลนยิ้มขณะสวมสร้อยไว้ที่คอ คุณผู้ฟังครับ พระธรรมสุภาษิตเป็นหนังสือที่รวบรวมคำพูดแห่งสติปัญญา หลายบทได้เขียนขึ้นโดยซาโลมอน ผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นชายที่ฉลาดที่สุดในยุคของพระองค์ นะครับทั้งสามสิบเอ็ดบท ล้วนเรียกให้ผู้อ่านรับฟังสติปัญญา และหลีกเลี่ยงความโง่เขลานะครับเริ่มต้นด้วยข้อความหลักของสุภาษิตบทที่หนึ่งข้อที่เจ็ด ซึ่งมีเนื้อหาว่า ความยำเกรงพระเจ้าเป็นบ่อกเกิดของความรู้ นะครับ สติปัญญาคือการรู้ว่าควรทำอะไรเมื่อไหร่ ซึ่งได้มาจากการถวายเกียรติแด่พระเจ้าโดยแสวงหาทางของพระองค์ ในช่วงบทนำบอกกับเราว่า จงฟังคำเตือนของพ่อเจ้าและอย่าทิ้งคำสั่งสอนของแม่เจ้าเพราะทั้งสองนั้นเป็นมงคลงามสวมศีรษะของเจ้าเป็นจี้ห้อยคอของเจ้า คุณผู้ฟังครับเพื่อนของเอเลนได้ชี้นำเธอไปยังแหล่งแห่งสติปัญญาที่เธอต้องการนั่นก็คือการแสวงหาทางของพระเจ้าของขวัญชิ้นนี้ช่วยให้เธอหันความสนใจไปยังที่ซึ่งเธอจะพบความช่วยเหลือที่ต้องการได้ คุณผู้ฟังครับ เมื่อเราถวายเกียรติแด่พระเจ้าแล้วก็แสวงหาทางของพระองค์ เราก็จะได้รับสติปัญญาที่เราต้องการในแต่ละเรื่อง และในทุกๆเรื่องที่เราต้องเผชิญในชีวิต คุณผู้ฟังครับ ขอให้คุณได้ใช้เวลาคิดใคร่ครวญดูว่า คุณแสวงหาสติปัญญาจากที่ใด นะครับและคุณจะรักษาพระคำของพระองค์ไว้ให้นำหน้าความคิดคุณได้อย่างไร และมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันนะครับช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงโปรดเตือนข้าพระองค์ว่าพระองค์ทรงเป็นแหล่งแห่งสติปัญญาที่ข้าพระองค์ต้องการ คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีความประสงค์ต้องการจะ สมัครเข้าร่วมเป็นสมาชิกกับภารกิจมานาประจำวัน นะครับเพื่อติดต่อขอรับหนังสือเฝ้าเดี่ยว มานาประจำวันก็สามารถที่จะสมัครได้โดยตรงนะครับหรือต้องการจะติดต่อเพื่อแจ้งผลการรับฟังให้คำแนะนำติชมเป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน ผ่านช่องทางดังนี้นะครับจดหมายหรือไปรษณียบัตร จากหน้าซองส่งถึง ภารกิจมานาประจำวันตู้ปน สามสิบห้าปนฝ หัวหมาก กรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่สาม ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย โอ ดี บี ดอท โอ อาร์ จี และสามารถโทรศัพท์สอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก ถึง เจ็ด และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์พร้อมทีมงานถือโอกาสลากันไปก่อน พบกันใหม่ในวันต่อไปสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
พระคำพระเจ้า คือแสงนำชีวิต เป็นดัง อาหารในจิตใจ เป็นกระจกเงา สะท้อนให้ข้าเห็น พระคำคือเมล็ดในหัวใจ พระองค์ตรัสสิ่งใด ก็จะเป็นไปอย่างนั้น สิ่งอัศจรรย์พระคำของพระองค์ พระคำอยู่ในใจ สอนให้ข้าเดินมั่นคง ไม่หลงทางเมื่อเชื่อฟังพระคำ เป็นดังหยาดฝน ชโลมในจิตใจ เป็นไฟ ชำระใจเยือกเย็น เป็นโคมส่องทาง ที่ทำให้มองเห็น พระคำไทยชีวิตข้าเป็นไทย พระองค์ตรัสสิ่งใด ก็จะเป็นไปอย่างนั้น สิ่งอัศจรรย์ พระคำของพระองค์ พระคำอยู่ในใจ สอนให้ข้าเดินมั่นคง ไม่ห หลงทางเมื่อเชื่อฟังพระคำ เป็นดังหยาดฝน ฉโลมในจิตใจ เป็นไฟ ชำระใจเยือกเย็น เป็นโคมส่องทาง ที่ทำให้มองเห็น พระคำไถ่ชีวิตข้าเป็นไทย พระคำไถ่ชีวิตข้าเป็นไทย